พ่อค่ะช่วงนี้เราดูซีรีส์เกาหลีเยอะใช่ไหมคะ ก็เลยได้ไอเดีย แต่ก็สงสัยอะค่ะ คือธุรกิจครอบครัว ที่ สมาชิกในครอบครัวทำผิดนะคะแล้วก็ถูก ยึดหุ้นคืนนะคะ มันจะมีผลยังไงบ้างอะคะ
แม่กำลังพูดถึงหนังเรื่อง Itaewon Class แน่เลย
ใช่ใช่ใช
ที่
่
มันเป็นเรื่องร้านอาหารแล้วก็เป็นเรื่องของการ แข่งขันกันนะในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
ธุรกิจอาหาร ก็ ย้อนกลับไปสำหรับใครที่ไม่ได้ดู Netflix เรื่อง Itaewon Class มันก็จะมีประเด็นว่า พ่อสร้างธุรกิจมา แล้ว กำลังหา successor ที่เป็นผู้สืบทอดทายาทแต่ลูกชายคนโต ก็ มีปัญหาเรื่องพฤติกรรมมีปัญหาเรื่องความคิดหรือความไม่เหมาะสมอาจจะไม่ใช่ successor ที่แท้จริง แล้วก็ลูกก็ทำผิดใช่ไหมลูกชายคนโตทำผิดพ่อก็คือยึดหุ้นคืนเมื่อลูกชายติดคุก เพื่อเอาไปทำอะไรให้กับลูกชายคนหนึ่งก็ไม่รู้นะลูกชายคนเล็กซึ่งเป็นลูกนอกสมรสนะ คำถามที่แม่ถามว่าแล้ว พ่อจะยึดหุ้นคืนได้ไหมก็ต้องถามว่าลูกชายเนี่ยเขาถือหุ้นในนาม ตัวเองหรือเปล่า หรือว่าถือแทนพ่อ มีหลายบ้านเลย ในธุรกิจครอบครัวที่ ลูกเนี่ยถือที่ดินแทนพ่อแม่ถือหุ้นแทนพ่อแม่พ่อแม่จะเอากลับคืนก็ได้นะครับ ประเด็นนี้จะคนละเรื่องกับ ยกเลิกการให้ด้วยเหตุเนรคุณนะ ฮะเพราะว่ากรณีของยกเลิกการให้ด้วยเหตุเนรคุณเนี่ย การยกเลิกการให้ด้วยเหตุเนรคุณเนี่ยมันต้องเป็นกรณีที่ผู้รับ ซึ่งในกรณีนี้คือลูก เขาเนรคุณแต่ประเด็นนี้คือมันไม่ใช่เรื่องเนรคุณมันเป็นเรื่องของการที่ ลูกประพฤติไม่เหมาะสม พ่อก็เลยเอาหุ้นคืนลูกก็เซ็นคืนดีๆถ้าลูกไม่เซ็นคืนจะเกิดอะไรขึ้นในหนังเรื่อง Itaewon Class นะ Itaewon Class ก็น่าคิดนะอาจจะมีคดีความฟ้องร้องกันว่าลูกบอกว่านี่คือของลูกพ่อบอกนี่คือของพ่อซึ่ง ในหนังเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกว่าต้องมีคดีความลูกก็เซ็นให้อย่างดีนะเซ็นในเรือนจำทุกครั้ง อันนี้ ตอบคำถามว่า หุ้นนี้เป็นของลูกแท้จริงไหมถ้าเป็นของลูกแท้จริง ลูกอาจจะ อิดเอื้อนคือไม่คืนหุ้นให้กับพ่อก็ได้นะครับแต่พ่ออาจจะอ้างเรื่องเหตุเนรคุณนะแต่คำถามคือเนรคุณด้วยการทำร้ายพ่อด่าพ่อไม่เลี้ยงดูพ่อหรือเปล่าไม่ใช่ อันนี้เป็นเรื่องที่ลูกคงคิดว่ามันเป็นหุ้นของพ่อ ให้ลูกถือหุ้นแทนนะ ถามว่าอ้าวแล้วใครจะรู้ไม่มีใครรู้เลย ถามว่ามีภาษีการให้ไหมมี ถ้าเป็นหุ้นในประเทศไทยเนี่ยยกหุ้นให้คืนแบบนี้มันกลายเป็นไม่ใช่ซื้อขายก็เป็นให้นะครับเป็นให้ก็จะมีภาษีการให้เข้ามาให้ต้องวางแผนให้ดีๆจากนั้นมีเรื่องของอากรสแตมป์อีกโอนหุ้นจากลูกไปพ่อเนี่ยต้องทำตราสารการโอนนะอันนี้พูดถึงหุ้นตามกฎหมายไทย นะครับ สันนิษฐานว่า หุ้นนี้น่าจะ เป็นหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เพราะว่ามีการพูดของ พูดถึงชื่อของบริษัทชางกาใช่ไหมที่เป็นบริษัทใหญ่อันดับหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์เกาหลีแล้วมีหุ้นตกหุ้นขึ้นเนี่ยนะครับก็ การโอนแบบนี้ถ้าเป็นในประเทศไทยเนี่ยถ้าหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยแสดงว่าต้องไปติดโอนที่ศูนย์รับฝากแล้ว แล้วก็ คงไม่ได้ใช้ระบบ scripless คือไร้ใบหุ้นอันนี้มีใบหุ้นไม่มีการเซ็นโอนจริงๆ ก็มีประเด็นเรื่อง <coughs> ยกเลิกการให้ด้วยเหตุเนรคุณมีประเด็นเรื่องภาษีการให้เรื่องอากรสแตมป์มีเรื่องหุ้นในตลาดหุ้นนอกตลาดมีว่าใครเป็นเจ้าของหุ้นจริงนอมินีหรือเปล่า คำถามคือมาอยู่ที่ใจพ่อแล้วแหละว่า อำนาจตัดสินใจอยู่ที่พ่อว่าพ่อจะ ยังคงให้ลูกถือหุ้นอยู่หรือเปล่านะครับ ประเด็นคือถ้าพ่อตาย ก็จะมีปัญหาตามเองว่าหุ้นนี้เป็นมรดกของพ่อ ให้ลูกชายคนโตถือหุ้นแทนหรือมันเป็นหุ้นของลูกชายเองอันนี้น่าสนใจนะ ในอดีตก็เคยมีคดีเหมือนกันที่ว่า คดีเก่าละ2530 กว่า หุ้นลูกโอนให้พ่อเป็นหลักประกันลูกชายคนโตของบ้านเลย อันนี้เป็นครอบครัวธุรกิจครอบครัวทางใต้ทำเหมืองนะครับแล้วก็ถึงเวลา พ่อก็บอกว่าเอาเงินไป7 ล้าน แต่เอาหุ้นลูกมาเป็นหลักประกัน ถึงเวลาก็เขียนหนังสือกันไว้ว่าถ้าลูกชายอยากจะเอาเงิน7 ล้านมาคืนพ่อก็จะคืนหุ้นให้ลูกชายโดยที่ไม่คิดดอกเบี้ยเลยคล้ายๆกับลูกมากู้พ่อแล้วเอาหุ้นเป็นหลักประกัน แต่สุดท้ายพ่อตายเสร็จลูกก็จะมาเอาหุ้นคืนเพราะหุ้นมันมูลค่าเป็น100 ล้านเลย แต่กองมรดก คือแม่และน้องๆบอกว่าไม่ได้เพราะอันนี้เป็นมรดกพ่อไม่ใช่หุ้นพี่อันนี้เป็นคดีสุดท้ายศาลก็ตัดสินให้ลูกชายคนโตแพ้คดีนะก็เป็นคดีในธุรกิจครอบครัวประมาณนี้ครับแม่
แม่มีประเด็นอีกเรื่อง จากวินเซนโซเดี๋ยวค่อยถามพ่อนะคะ
เดี๋ยวไปด้านโน้น